สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แพทกับ กลุ่มเพื่อนๆ ตามหาหมาวัดใหม่เนินพยอมที่คนใจร้ายเอามาปล่อยแถวเขาน้ำซับค่ะ
ล่าดู
ดูเจอเนนโอ้ สาธุขอบคุณนะคะพี่อนุโมทนาบุญค่ะ
เจอตรงเนี้ยเรียกอยู่ตั้งนานเรียกเขาแล้วก็จะเอา
โถ
ข้าวให้กิน
โถ
แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะที่ถ่ายรูปส่งไปมาเห็นไหมสีดำอ่ะ
สาธุ
เขา
สาธุ
มากินข้าวด้วยกันที่กัดนะ
โอ้พลล่าแม่ดีใจลูกหนูบาดเจ็บตรงไหนเยอะหรือเปล่าลูกโถลูกเอ้ยลูกพระคุ้มครองเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าป่าเจ้าเขาขอบคุณนะเจ้าคะเจ้าที่เจ้าทาง
เดี๋ยวป้า
ออฟแม่ดีใจนะลูกโอ้เนนมาเห็นไหมลูกโผล่ออกมากันหมดเลยไปไปไปบ๊อบไปขึ้นรถลูก ไปไปไปโอ้ยลูก ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะเจ้าคะโอ้จ้ะจ้ะป่าป่าป่า
ไม่กัดผมว่าไม่กัดใครหรอกอยู่ในวัดอะ
โอ้จ้ะจ้ะเดี๋ยวไว้ให้เนนซื้อไอ้ที่ครอบปาก
ไม่มี เด็กเอาไม้ไปตีมันเลยกัด
อ๋อเนี่ยเขาก็ป้องกันตัวเองอ่ะป่าป่าป่าให้เนนอุ้มค่ะ
มันเลยดุอ่ะ
ป่าป่าขึ้นรถขึ้นรถ
การเรื่องนี้
ป่าขึ้นรถลูก
แล้วใครเป็นคนจับมากันแน่เนี่ย สับปะเลอ
ป่าป่าขึ้นรถลูก
กันแต่นี่ก็มัน
ตัวนี้ชื่อบ๊อบใช่ไหมคะเนนสาธุ ป่าลงลูก สาธุ
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาทางนี้
ทางนี้แล้วอาจื้ยอาจื้ยอาจื้ย
ออกมาทางนี้
มาลูกมา ไปโดดเลย ไปลูกไป กลับบ้านนะลูกสาธุพระคุ้มครองเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูก
โอ้ยตัวเล็กมันดีใจใหญ่เลยเนี่ย
พี่วัวคิดถึงแม่ไหมเด็กๆมีตังนวลพี่วัวคิดถึงแม่ไหม ใครคิดถึงแม่มั่งน้องตาลตัวเล็กคิดถึงแม่ไหมลูกคนสวยคิดถึงแม่ไหมมากินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวเด็กๆดาวพี่วัวคิดถึงแม่ไหมกินข้าวกินข้าวขอโทษลูกกินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้น้องๆก่อนมาพี่วัวมาเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก มากินข้าวลูก อ่ะ เด็กๆกินข้าวเลยค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูกไป ตาลเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ตักให้ลูกแป๊บนึง ตัวเล็กเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตาลกินข้าวตัวเล็กกินข้าวค่ะ กินเลยลูก กินเลยลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะดาวน้ำตาลกินเลยลูก กินเลยลูก พี่วัวกินเลยมีตังกินเลยลูกพี่วัวกินเลยค่ะ กินเลยลูกคนสวยกินเลยมีตังเดี๋ยวรอแม่เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาให้ พี่นวลกับมีตังนะคะกินข้าวค่ะกินข้าวลูกโอ้คิดถึงแม่จีกินเยอะๆเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้นะคะมีตังกับนวลกินไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้ลูก คนสวยกินนะคะ เดี๋ยวแม่เติมให้นะคะ พี่วัวกินเยอะๆลูก พี่วัวกินเยอะๆนะคะ คนสวยกินลูก มีใครยังไม่ได้กินอีกลูก อ่ะกินซะลูกอ่ะอันนี้แม่ให้พี่วัวค่ะ แม่ให้พี่วัว อันนี้คนสวยกินนะคะ เออ กินเยอะๆคิดถึงแม่ชี เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก แม่เอาน้ำให้ กินไปลูกกินไป แดงกินเลยลูก กินน้ำด้วยนะ เออ แดงกินซะลูก กินซะ กินซะ กินให้อิ่มลูก เออ กินซะลูก ซะ กินนะ กินนะ เจ้าแดงกินนะ ลูกหนูอิ่มแล้วนะ นวล นวลอิ่มแล้วใช่ไหมคะอาจุยอาจุยอาจุยน้อยกินนะ กินให้อิ่มนะลูก แม่เอาน้ำวางข้างๆนะ เดี๋ยวแม่มาเก็บนะ ตัวน้อยกินนะลูก เออ ตัวน้อยกินนะลูกนะ จ้า จ้าลูก กินให้อิ่มนะลูก เยอะเลยลูก อันน้องกี้กิน อ่ะ กินซะลูก เออ กินซะนะ กินเยอะๆนะ แม่รักหนูนะ แม่ห่วงหนูเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูก กินเยอะๆลูก แม่เติมมาเต็มเลย น้องกี้กินนะคะ โอเค มีตังค์ต้องนอนกินเลยเหรอลูกอาจุย <laughs> อาจุย นอนกินอร่อยอ่ะลูกออกมากินข้างนอกดีกว่าแม่ว่า มาออกมากินข้างนอกดีกว่าลูกมา มา ออกมากินข้างนอกมา เดี๋ยวแม่มาเก็บ ออกมากินข้างนอกมาลูกมา ได้แล้วจ้าใบไม้ เดี๋ยวมาเติมน้ำ เติมน้ำให้น้องเต็มๆจ้า น้ำสะอาดแล้วแต่มีตะไคร่หน่อยกินแล้วจะได้มีวิตามิน เกลือแร่นู่นนี่นั่นไป